สวัสดีค่ะ ขยี้ตาพังไปเลยละค่ะ เมื่อลิซ่า Blackpink มาในชุดเจ้าหญิงสุดอลังการ สวยตะลึงเลอค่าที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่า เพราะเธอทั้งร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนไปแล้วล่ะค่ะ อย่างล่าสุดค่ะใน อินสตาแกรม ของ account หนึ่งก็ได้มีการตัดต่อภาพของลิซ่าในชุดเจ้าหญิงสีฟ้าสุดอลังการ พร้อมกับทำผมทรงสูง แต่ก็ยังคงหน้าม้าที่เป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าไว้ และถึงแม้ว่าภาพนี้จะเป็นเพียงภาพตัดต่อ แต่ก็ทำให้ Blink หลายๆคนที่เห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวยเลอค่าที่สุดค่ะ